สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์จะพาทุกท่านนะคะไปดูที่ดินคลอง 12 หนองเสือนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งหมด 19 ไร่นะคะเราแบ่ง ขายนะคะเพียง 14 ไร่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพา เข้าไปชมนะคะตั้งแต่เดินทางเข้าไปเลยนะคะจะเห็นป้ายเขียวๆนี้นะคะคือเข้าตรงเทศบาลเมืองสนั่นรักเลยนะคะ ขับตรงไปตรงโน้นนะคะคือไปนครนายกนะคะแต่เราจะเข้าไปที่ทางหลวงชนบทปท3025นะคะ ให้ดูง่ายๆนะคะคือเทศบาลเมืองสนั่นรักนะคะที่เราจะไป ดูที่ดินของเรานะคะ ที่ดินของเรานะคะห่างจาก ถนนรังสิตนครนายกนะคะประมาณ13 กิโลเมตรนะคะนี่นะคะ บรรยากาศ ก่อนที่จะไปถึงที่ดินของเรานะคะจะผ่านเทศบาลเมืองสนั่นรักนะคะ การเดินทาง ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ถนน กว้างมากๆเลยนะคะที่ดินของเรานะคะอยู่ตรงข้ามกับอบต.นพรัตน์นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเห็นตึกสีม่วงๆนี้นะคะคือเทศบาลเมืองสนั่นรักนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ดินของเรานะคะ อันนี้คือบรรยากาศก่อนไปถึงที่ดินของเรานะคะนี่นะคะก็ด้านซ้ายนะคะเป็นทุ่งนานะคะเขียวขจีเลยนะคะ นี่นะคะ ฝั่งขวานี่นะคะจะเป็นคลอง 12 นะคะนี่นะคะคลองนะคะน้ำใสมากๆเลยนะคะ เส้นทางคลอง 12 นะคะสามารถที่จะไปคลองระพีพัฒน์ได้นะคะไปหนองแคได้นะคะ ไปคลอง 13 ก็ได้นะคะแล้วก็ไปหนองหมูก็ได้นะคะ ทางซ้ายนะคะไปสภ.หนองเสือนะคะส่วนด้านขวานะคะไปอบต.หนองสามวังนะคะแต่ของเรานะคะขับตรงไปนะคะ ตรงด้านซ้ายนี่นะคะคือวัดนพรัตน์นะคะ นี่นะคะวัดนพรัตน์นะคะ วัดนพรัตน์ห่างจากที่ดินของเรานะคะ ประมาณ 400-500 เมตรนะคะ ตลาดนัดนะคะอยู่ที่วัดนพรัตน์นะคะตลาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่ดินของเราตรงไปนะคะ ผ่านหน้าวัดนพรัตน์แล้วก็ที่ดินของเราตรงไปค่ะ ตรงด้านขวานี้นะคะ เป็นอบต.นพรัตน์นะคะ ที่ดินของเรานะคะอยู่ด้านซ้ายนะคะที่เห็นซุ้มประตูนะคะ ที่ดินของเรานะคะอยู่ตรงข้ามกับอบต.นพรัตน์เลยค่ะ ที่ดินของเราอยู่ตรงหลังบ้านหลังนี้นะคะ ส่วนบ้านหลัง ที่เป็นบ้านนี้นะคะ เราจะเป็นออฟฟิศของเรานะคะ อนาคตนะคะสำนักงานจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปชมทางด้านในนะคะ ตรงด้านหน้านี้นะคะจะไปคลองระพีพัฒน์ไปคลอง13นะคะไปหนองหมูนะคะห่างประมาณ8กิโลเมตรนะคะจากตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ชื่อโครงการนะคะบ้านรักใจนะคะ นี่นะคะต่อไปสำนักงานเราจะอยู่ที่นี่นะคะ ที่เห็นสระตรงหน้านะคะ อนาคตนะคะจะทำศาลากลางน้ำนะคะ นี้คือสระนะคะที่อยู่หน้าโครงการนะคะ สระ อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะนี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสำนักงานของเรานะคะอนาคตนะคะส่วนที่ดินนะคะตอนนี้นะคะหญ้าขึ้นเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวรอหมดหน้าฝนนะคะ จะทำดำเนินการเรื่องของการปรับ หญ้าตัดหญ้านะคะ ที่ของเรามีทั้งหมด19ไร่นะคะเราขาย14ไร่นะคะ ตรงด้านนู้นนะคะที่เราจะขายนะคะที่ดินนะคะเริ่มตั้งแต่เสา ด้านนู้นนะคะ ถึงด้านหลังเลยนะคะ ที่ดินทุกแปลงนะคะมีลำรางด้านท้ายแปลงนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะช่วงนี้หญ้าจะขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ และที่ดินตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะอยู่ใกล้กับ อบต.นพรัตน์นะคะแล้วก็ห่างจากถนนรังสิตนครนายก เพียง13กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินสวยๆนะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะ YouTube โมเมขายที่ดินนะคะ 0924982979 ค่ะสำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ